ตัวนี้ลูกเจ้าสามารถนะครับ ยิ่งโตยิ่งหล่อครับ มันก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆนะครับ เนี่ย ลูกไก่ผม อันนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ 6 ตัว ผู้3 เมีย3นะครับ เนี่ยไอตัวนี้ มันกลัวไอพวกนี้ครับ มันเคยสู้กันเองครับ กับไอพวก3ตัว แต่มันสู้ไม่ได้มันโดนลุม ตัวนี้ตอนแรกผมขอซื้อ น้องไม่ขายนะครับ 2,000 ก็ไม่ขาย มันจะข้ามมาในทุกวันนะครับ ผมไม่เห็นมันหลายวันแล้ว พอเจอมันอีกทีเนี่ย โตแล้วเนี่ย แต่ตัวนี้ชุดเดียวกับไอ้แจ้นะครับ แจ้ที่ผมจองไว้ครับ นี่ โตละ เริ่มโตละ ทำไมมันเดินอย่างนี้วะ เจ็บขา อันนั้นก็ตัวนู้นก็ไปเลาะไก่ข้างในนะครับ ข้างในนู่น ในกรงใหญ่อะ ชุดนี้ยังไม่ได้จับเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในแล้วมันกินอาหารไม่ค่อยได้ครับ โดนแย่งหมด แต่ปล่อยไว้ตรงนี้มันก็ไม่ไปไหนนะครับ ข้างนอกมันก็ไม่กล้าออกไปเพราะว่าหมามันไล่กัดนะครับ หายไปแล้วตัวหนึ่ง โดนหมากินตัวผู้ โคตรหล่อตัวนี้ โตมานี่น่าจะมี25 24 25ครับ เต็มโครง รอดูอีก2 เดือนนะครับ นี่มันโตเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ มันไปกินเศษอาหารในถังครับ ผมก็ไปเอาถังมาใส่ข้าวที่ร้าน ข้าวแกงครับ เศษอาหารก็เก็บมาให้เด็กๆมันกินกัน แล้วก็กินหัวอาหารด้วย มีคนถามซื้ออยู่นะครับ ลูกไก่ แต่มันยังเล็กอยู่ มันยังซื้อไปมันก็ยังดูไม่รู้เรื่องนะครับ รอให้พวกมันโตก่อน ผมก็รอดูนี่แหละ ตัวนี่แหละ เจ้าแจ้นี่แหละ เดือนกันยาน่าจะโตพอดีเลย อันนี้ก็เดือนอะไรวะ มี กุมภา มีนาเมษาพฤษภากรกฎาสิงหากันยาอีก7 เดือน 7 เดือนโตพอดีเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ